มหา
เป็ดเด้เท่า
เป็ดก็เป็ดมหา
คองเด้เท่า
คองก็คองมหา
เสียมเด้เท่า
เสียมก็เสียมมหา
บักจกเด้เท่า
บักจกก็บักจกมหา
สวิงเด้เท่า
สวิงก็สวิงมหา
องค์น้ำสองน้อยนี่
มหาคือกัน
โอ้บัดหมานอนสองตัวอยู่หันหัน
หมาก็มามาห่วยโอ้ยเจ้าก็จังสีไล่ไปหอดหมาเนาะคือในแนวอื่นก็ได้ดอกหมาบ่ไล่ก็ได้ดอก
บ่ได้จังไหนข่อยเนี่ยไปเห็นมันเนาะคือปุ่นมันหันหลังให้เจ้าปุ่นตอนนั้นน่ะ
สิโพดสิพ่ออุบาทอุเบียเนาะเป็นเหมือดเท่าเอ้ย
โอ้ เว้าจังเว้าว่าจังว่ามาเป็นตาดีอกดีใจเถอะ
บัดที่นี่วันที่หานี่ใกล้สิฮอดสิถึงนี่เพิ่นสิฉลองเจ้ามีความขั้วกันไปไผไปมั่นความว่าจนทนกัน ได้แยกกันไปค้นกรรมตามกรรมเวียนที่ปั่นแตงพ่อปีกกาขาแข็งก็เลยผากจากเท่าสองเจ้าพ่อแม่ตนขึ้นโอกาห่างตนภาคพ่อแม่ได้แลหาอนิจจาชีวิตถูกระทมบ่มีแล้วอันว่าบุตรตาเกี่ยวผู้ไปเลี้ยนทรงเพศมหูเหตุดีสัวรายจากเน่าข้างเยวางใดคุณโยมเอ้ยสามเณรแดงจากบ้านจากซองเจ้าของไปเป็นเวลาเก้าปีสิบปีบ่กลับมายานบ้านยานซองจักเทีย แม่ใหญ่เอ้ยบัดลูกบ้านอื่นเขาไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ท่านพ่ออาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็เขียนจดหมายมาหาพ่อกับแม่บัดลูกข่อยสิบปีแล้วไง บ่เขียนจดหมายมาหาพ่อหาแม่จักเทียแม่ใหญ่เอ้ยจักว่าเปลี่ยนตายหลายดีจังใด เมื่อเจ้านี่ไปจังหันเขาเจ้ามาส่งข่าวเสได้นำเรื่องนี้ไปเว้าสู่พ่อใหญ่จานคู่ฝาฟังเบิ่งก่อนนะ แม่ใหญ่บัดเนี่ย เท่าสาเอ้ย เท่าสา โอ้ยเอิ่นบ่เหินเนี่ยมันแม่นเอิ่นคนบ่หมดประโยคจะได้ดอกแม่ใหญ่ข่อยก็ได้ข่อยก็ลืมเนาะเท่าพ่อใหญ่จานคู่สาเอ้ย
ครับ
โอ้ยหาสุบข้อคนเลยบ่ได้แท้ข่อยเอิ่นบ่หมดประโยคอีแม่
กะจังว่าน่ะเท่าเอ้ย
เฮ้อ
เจ้าเป็นหยัง
เอ
จะมาเอิ่นแห้งแต่สู้มือสู้เว้น
เอ
เจ้าคือจังหนาบูดหนาบึ้งบัดมาเมื่อนี้เจ้ามาตาบัดจะมาเป๋อเหลือหนาแท่เท่าเอ้ยไปบัดมาคือเปิ้นเบิ่นแท่
เอ
เหลียวบางหนาส่งสิยิ้มอิ่มใจเมื่อนี้เจ้าได้ข่าวดีอย่างมาเท่า
ห้วยเท่าสาเท่าพ่อเยจานคู่
เออ
อย่าเท่าหวานไหลเถาะเท่าเอ้ยเจ้ากับข่อยเนี่ยมันเท่าแล้วเนี่ยเท่ามันพ่อเปิดพ่อนายแล้ว
เออกับแม่นหยังบ่แม่นบ่บ่แม่นข่อยแกล้งหวานได้เถ่าบ่แม่นข่อยแกล้งหวาน
เออ
ตั้งแต่กี้มันต่างกันจะเนี่ยเถ่าจู้
ติ
จู้มือนี่เจ้ามีสีมีวันต่างกันจะเนี่ยเถ่า
แม่นติเท่า
เออ
มันเป็นจักสี่เท่าเอ้ย
เป็นจังได
คือว่าเจ้านี่หูเมื่อข้างว่าขิงแข้งสีออกนอบ่พอเท่า
ห่วย
แม่นเจ้านี่หูเมื่อข้างว่าหู มันสร้างสิทอเขิงบ่เท่านี้ เออ
<laughs> บ่ฮู้แล้วเจ้าสิมาเว้าพญาเสข่อยจังได
เออ
อำเว้าพญาบ่เป็นน้ำเจ้าเด้แม่นเจ้าตื่นช้างมาตาใสเหี่ยวนี่เฒ่าคือจังบ่มีช้างแถวเฮานี่
ห่วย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  ข่อยบ่ได้ตื่นสร้างข่อยบ่ได้ตื่นสร้างเท่า
ตื่นหยังซั่นน่ะ
ข่าวใหญ่เด้เท่านี้ข่าวใหญ่จะได้เท่า
ข่าวใหญ่
เออข่าวใหญ่เด้เท่านี้เดี๋ยวเนี้
ข่าวอีหยังสิมาใหญ่คักแท้ข่าวเขาสิยุบสภาที่เฮาก็สิตั้งรัฐบาลแล้วเดี๋ยวนี้
บ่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 ข่าวยุบสภากับบ่แม่นข่าวลูกข่าวเต้าของเฮาแม่เท่านี้
อีหยังเกาะ
ข่าวลูกของเฮานั่นแม่
ข่าวลูก
เออลูกสามเณรแดงเนี่ยแม่เท่านี้
โอ้ยเฒ่าเอ้ยขอแหงว่าขอแหง
เออ
มีแปดปีสิบปี
เออ
บ่ได้แท้แล้วเราตายเนาะเฒ่าเนาะ
ว้ายห่ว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 ย
ก็ไปดีเด้อแดงเอ้ย
บ่ได้ตายบ่ได้ตายเท้าบ่แม่นข้าวลูกข้าวเต้าเฮาตายเด้เฒ่าเดี๋ยวนี้
ข้าวหยังซะ
ค่อยไปจังหันเมื่อเช้านี่เฒ่าเอ้ยเขามาส่งข่าวข่อย
ตายอีหลีที่เท้า
เอาโอวัลติน กาแฟกินบ่เป็นเออเอาโอวัลตินจ้า
อยากตีนที่เจ้าเนี่ย
จ้าเออเอาไป
เอาอยากตีนก็กินตีนซะนะ
เออโอวัลตินเฒ่าเอ้ย ข่อยบ่กินกาแฟเด้
ไอ้
เออ
ไปกินแม่มันสู้แน่วิตามินเอล
จิ เออกินรถเฒ่าโอ้
อันอันข้าวลูกตี
ข้าวลูกข้าวเต่าข้าวลูกเน้นเฮาเสด็จเท่านี้
คันเราบ่ตายข้าวแล้วเสือกตี
บ่บ่แม่นข้าวศึกพอเฒ่า
ข้าวหยังสัน
ข่าวใหญ่คือว่าตอนนี้ลูกเต้าสามเณรแดงของเฮานั่นบวชพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเฒ่าเป็นมอมแล้วเด้เท่านี้เดี๋ยวเนี้ย
เป็นมอมแล้ว
เออเป็นมอมแล้ว
เอาเถ่า
เฮ้อ
บวชพระหรือยังบ่ท่านบวช
บวชพระแล้ว
เอาไปหยังจังบ่ทรงข่าวพ่อข่าวแม่ในหันเท้า
โอ้ยเขาว่าเพิ่นยากการยากงานยากนำเรียนหนังสือว่าสั้นเท่า
โอ
เลยบ่ได้มาส่งข่าวอีพ่ออีแม่เท่าเอ้ย
้ เออข้าวซ้ำเนี่ย
นั่นละ ฮะ
ข้าวซ้ำเนี่ย
บ่บ่แม่นซ้ำนี่เท่า
ข้าวอีหยังอีก
ตอนนี้ลูกของเฮาบ่แม่นธรรมดาเด้เท่า
เป็นหยัง
บวชเรียนเขียนอ่านเดี๋ยวนี้เรียนสั้นสูงเด้เท่าเดี๋ยวนี้เขาว่า
บ่ตกบ่น้อเท่าเอ้ย
ฮะ
ก็สิบ่ตกตีเท่า
ตกจังไหนเท่าตกหยังเดี๋ยวนี้
เฮียนสูงเนาะ
เออเฮียนสั้นสูงจะได้เท่า
จักสั้น
ห้วยตึกก็สิบ่หลายชั้นอยู่ติเอามันบ่แม่นสูงแนวนั้นเท่านี้
สูงจังไหนสนะ
เรียนสูงหมายถึงเรียนปริญญาปริญญาหยังนั่นแม่เท่านี้
โอ้กะว่าจังสั้นเนี่ยเนาะก็ว่า
เอ อ
ไปขึ้นไปเผาไปตานผู้เนียนจะได้ยังไง
บ่บ่บ่ได้ขึ้นไปเท่าไปตานเรียนตอนนี้บวชเป็นมอมเรียบร้อยแล้ว
เออ
เรียนก็เรียนชั้นสูงแล้วเท่า
เออ
เดี๋ยวนี้ได้เป็นมหาปริญญาสามประโยคแล้วเนี่ยเท่าวันนี้ เดี๋ยวเนี้
อีหยังก่อ
มหาปริญญาสาม
ได้หมาสาม
ปะเรียนสามมหามหาเท่านี้
มหา
เออ
ปริยันสาม
ปะเรียนสามจะได้พอเท่า
ปาดเท่า
นั่นเลี้ยว
บัดใดแท้แนวพ่อใหญ่จานคู่สาบ้านละหารมันจังซี่ตัวซุ่มดวงแก้วดีเหมือนส้ม
เอออย่าถามว่าซุ่มดวงแก้วดีเหมือนซุ่มเถอะ
บ่ถ่ายเสียถามพี่น้องบ้านละหารมันเปียงนั่งด้วยดวงแก้วเครื่องบ้านตัวนี้
ซุ่มดวงแก้วละกินเราดีนั่นนะ
กินแต่ผู้กินดอกเถาเจ้ายาเบ้าผู้บ่กินมันก็มีอยู่หันละ
ที่ เออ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 ผู้บ่กินกับมีคือกันข่อยเว้าโตดก็ขอเอาไพ่สั่น
เออ
เท่าเอ้ยบ่แม่นแต่เท่านั้นเด้เท่า
เป็นอย่างนี้
ตอนนี้สอบมหาปริญญาสามเดือนแล้วตอนนี้แห่งสอบประโยคเก้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่าเอ้ยเดี๋ยวเนี้ย
ประโยคเก้าก็ได้แล้วเรียบร้อย
แม่น
สูงสุดได้เท่าของเป็นพระได้เท่าขั้นบัวได้จบประโยคเก้านี่สุดยอดได้เท่า
นั่นล่ะเท่าเอ้ยบัดที่นี่ตั้งแต่เขาจบปริญญาเนาะเท่าเนาะเขาก็เอาพอไปถ่ายรูปยุสกลนคร
อืม อืม
ไปรับยุสกลนครกับไปถ่ายรูปยุราชภัฏสกลนคร
อืม
ลูกเข้าได้เป็นหอดมหาปริญญาเก่าปานี่เท่าเอ้ย
เออ
เจ้ากะสิบ่คือเก่าเหรอเด้บัดที่เนี้ย
บ่คือเก่าจังไหนเขาก็
คอยกะสิบ่คือเก่า
เป็นหยังจะบ่คือเก่า
เอาเตาะเขาไทยบ้านไทยเมืองเขาเอิ้นเจ้าถ้าพ่อใหญ่จานคู่สาพ่อใหญ่จานคู่สาแม่นบ่
แม่น
บัดที่นี่ลูกได้เป็นมหาประโยคเก้าเขาเอิ้นยศเอิ้นตำแหน่งตืมยศตืมตำแหน่งให้เจ้าได้เท่าบัดนี้
เติมจังไหนเท่าวันนี้
เอาต่อไปเจ้าก็สิเป็นพ่อมหาสัตวบัดนี้
โอ้
พ่อมหาสาสัตวบัดทีเนี่ย
โอ้บ่ได้เอิ้นเท่าพ่อใหญ่จานคู่สาแล้ว
บ่เหลวเขาก็สิว่าพ่อมหาค่อยก็สิเป็นแม่มหาได้เท่าเปลี่ยนยศเปลี่ยนศักดิ์เรียบร้อยได้เท่าบัดเนี่ย
อันเบ้าจังเบ้าว่าจังว่าเนี่ยเปลี่ยนเหมิด
เปลี่ยนเหมือนได้พอเท่า
เอาสมมติเฮียนนี่ฮะนี่
เอาเฮียนเขามาพอเขาก็สิว่าเฮียนมหาเขาก็สิว่า
โอ้เฮียนมาหา
อือ
ขันหน้าได้เท่า
หน้ากะหน้ามหา
ข้วยได้เท่า
คุ้ยกะคุ้ยมหา
งัวได้เท่า
งัวกะงัวมหา
เป็ดได้เท่า
เป็ดกะเป็ดมหา
คองได้เท่า
คองกะคองมหา
เสียมได้เท่า
เสียมกะเสียมมหา
บักจกได้เท่า
บักโจกกะบักโจกมหา
สวิงได้เท่า
สวิงกะสวิงมหา
องค์น้ำสองน้อยนี่
มหาคือกัน
โอ้บัดหมานอนสองตัวอยู่หันหัน
หมากะมามา ห่วยโอ้ยเจ้าก็จังสีไล่ไปหอดหมาเนาะคือในแนวอื่นก็ได้ดอกหมาบ่ไล่ก็ได้ดอก
บ่ได้จะไหนข่อยเนี่ยไปเห็นมันเนาะคือปุ่นมันหันหลังให้เจ้าปุ่นตอนนั้นน่ะ
ที่โพดสิพ่ออุบาทอุเบียเนาะเป็นเหมือดเท่าเอ้ย
โอ้ เบ้าจังเบ้าว่าจังว่ามาเป็นตาดีอกดีใจเถอะ
บัดที่นี่วันที่หานี่ใกล้สิฮอดสิถึงนี่เพิ่นสิฉลองเจ้าฟ้าเจ้าคุณ
อืม
เท่าเอ้ยจำเป็นละเจ้ากับข่อยนี่ต้องลงไปยามลูกดำเจ้ายุกรุงเทพกรุงไทยเท่าเอ้ย
อืม
เจ้าก็ข่อยได้เป็นฮอดพอเจ้าคุณแม่เจ้าคุณพอมหาแม่มหาปานีเอ้ ยจะเป็นข่อยสีนาใหญ่เถ่าเอ้ยจะแม่ข่อยสีดีอกดีใจเถ่าเอ้ยเพื่อนสลองเจ้าฟ้าเจ้าคุณถนอกเถ่าวันนี้
บ่ค้านล่างตี
ฮะ
บ่ค้านล่างตี
ล่างเอียง
ว่าหนาใหญ่แต่หนาเดี๋ยวกับพอแห้งเลย
โอ้ยสร้างมันเถ่าๆกับบ่คันดอกแนวโมนี่เถ่าเอ้ย
โอสินาใหญ่
เอิง
อ้าวขันจะว่าจังสันขอกะซื่นในใจสิบ่ไปยามหาลูกหาเต้าที่เฒ่า
เอา บ่ไปยามจังไหนเถ่าเอ้ยแต่พี่น้องป้องไปพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องบ้านเฮาเขาเจ้ารับปริญญาเสียๆเขาก็ยังเอาพอไปถ่ายรูปยกข้างหนึ่งแม่ไปถ่ายรูปยกข้างหนึ่ง
อืม
เจ้ากับข่อยได้เป็นฮอดเจ้าได้เป็นมีลูกเป็นลูกเป็นเต้าเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณบัดนี้จังไดก็ได้ออกฮอดเทวทัตคักๆเอา
โอ้ยเขาปอบ
ฮะ
เทวทัตทั้งไหนอีกเดี๋ยว
อ้าวกระจอสี่เหลี่ยมแย่ๆเขาตีมวยบึมบั่มบึมบั่มนั่นเอง
โทรทัศน์สะดอก
เอาโทษที
เออ
เออเออขอเลื่อมขอเลื่อมเจ้าบาโทษเจ้าบาเทศละเอิญแม่มันใจกันนะโนดละเท่าเอ้ย
เทวทัตมาสู่พ่อมึงตี
เท่าเอ้ย
เออ
ขันมันเป็นจังสี่เอาจังสี่ซะ
เอาจังได
สลองเจ้าฟ้าเจ้าคุณในครั้งนี้